คุณวันจันทร์ครับวันนี้ผมจับได้ไพ่ใบนี้ครับไพ่10เหรียญครับไพ่10เหรียญขึ้นมาหมายความยังไงนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับไพ่10เหรียญเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็ดีมากๆนะครับดียังไงนะครับ1นะครับมีกินมีใช้ไม่ขัดสนเลยนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ2ครอบครัวมีความสุขมากๆนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกๆคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าอยู่กันครบมีความสุขจริงๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้นะครับต้องระวัง3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือนะครับให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะใกล้ปีใหม่นะครับเรื่องเลี้ยงสังสรรค์เรื่องซื้อของขวัญซื้อนู่นซื้อนี่เยอะแยะหมดเลยนะครับระวังนะครับเดี๋ยวมันจะ เงินทองเนี่ยติดขัดนะครับ2นะครับอย่าให้ใครยืมตังค์นะครับเพราะว่ายืมตังค์ไปแล้วนะครับโอกาสได้เงินคืนเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ3ก็คือนะครับหลีกเลี่ยงนะครับการลงทุนต่างๆที่คุณไม่มีความเข้าใจนะครับโดยเฉพาะนะครับธุรกิจประเภทสีเทาเนี่ยหลีกเลี่ยงให้ดีเลยนะครับ ทำแค่3เรื่องเท่านั้นนะครับชีวิตคุณก็จะมีแต่ความสุขความเจริญครับ สำหรับท่านทั้งหลายนะครับที่ตอนนี้กำลังอยากจะหานะครับฤกษ์มงคลในการย้ายบ้านเปิดกิจการใหม่ซื้อรถใหม่นะครับหรือฤกษ์มงคลอะไรก็แล้วแต่นะครับทักผมมานะครับผมมีฤกษ์ดีๆมาแนะนำคุณนะครับ ตลอดจนนะครับถ้าตอนนี้มีปัญหาอุปสรรคในชีวิตมากมายและไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับทักผมมานะครับผมมีคำตอบดีๆรอคุณอยู่ครับ